รายการถอดรหัสความสำเร็จในวันนี้ครับมาพูดคุยถึงเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนในกิฟฟารีนเลยเพราะว่ารูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปครับสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทีเดียววันนี้เราจะมาพูดคุยในห้อง Get Success นะครับณโรงแรมอินทราแห่งนี้มาดูกันครับว่ารูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปทำอย่างไรให้ชีวิตนั้นสามารถเดินไปข้างหน้าและทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นอย่างมากมายครับแน่นอนที่สุดครับแขกรับเชิญของเราท่านแรกครับท่านประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์และผู้อำนวยการใหญ่สายงานการตลาดอาจารย์พงศ์วสุอุณาพรหมและแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับผู้บริหารระดับ Mercury คุณดาริสาธรรมสถิรจะมาบอกครับว่ารูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทีเดียวครับมาดูกันครับว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรและทำอย่างไรรูปร่างจึงดูแลดีขนาดนี้ไปติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและก็ท่านนักธุรกิจที่อยู่ที่โรงแรมอินทราแห่งนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่การเสวนาพิเศษอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหัวข้อการเสวนาของเราในวันนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเรื่องรูปร่างเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารูปร่างของคนเราเนี่ยเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนไปนั่นหมายถึงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วย แต่แขกรับเชิญคนพิเศษของเราจะมาร่วมถ่ายทอดมุมมองและประสบการณ์ที่ผมเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบ ท่านจะค้นพบว่าเมื่อรูปร่างเราเปลี่ยนไปแล้ว ชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะครับ แขกรับเชิญของเรานะครับ ท่านแรกต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่เราเชิญมาถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตจริงๆของเธอครับ ผู้บริหารระดับ Mercury จากศูนย์ธุรกิจกิฟฟารีนท่าพระนะครับ คุณดาริสาธรรมสถิรครับ และก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมขอเรียนถามคุณหมอก่อนละกันนะครับ คุณดาริสานี่คือชื่อเล่นคือน้องน้องทรายนะครับและเดี๋ยวผมถามน้องทรายอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรียนถามคุณหมอต้อยก่อนดีกว่า หัวข้อของการเสวนาวันนี้ครับ เขาบอกเมื่อรูปร่างเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน ทำไมคุณหมอต้อยถึงเลือกที่จะนำเสนอประเด็นนี้ในการเสวนาครับคุณหมอครับ
ค่ะเสวนาวันนี้ต้องมีอะไรที่สนุกสนุกมากมายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องเรียกว่าเรามีเวลาเตรียมตัวเนี่ยจากอังคารที่แล้วเท่านั้นเองนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจจากคุณทรายนั่นแหละนะคะ อังคารที่แล้วเนี่ยหมอมาสายค่ะนะคะรถมันติดค่ะ แล้วหมอก็รีบขึ้นบันได แต่พอหมอลงรถปุ๊บเนี่ยกำลังจะขึ้นบันไดเนี่ยก็มีสุภาพสตรีสาวสวยท่านนี้แหละค่ะนะคะ ใส่ชุดสีชมพูเนาะแต่น้องแต่งตัวสวยมากรู้แล้ววัยรุ่นมากเลยนะคะ ที่แน่ๆคือกางเกงเลกกิ้งแล้วน้องก็มาจับตัวหมอไว้แล้วก็บอกว่าคุณหมอคะหนูอยากจะมาขอบคุณคุณหมอค่ะหมอก็ยังงงหมอจำหน้าน้องเขาไม่ได้นะหนูอยากขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะคุณหมอรู้ไหมคะคุณหมอทำ Bye Bye Calories ออกมาแล้วเนี่ย ชีวิตหนูเปลี่ยนเลยนะ เมื่อน้ำหนักหนูน้อยลงเนี่ยสิ่งดีๆมันเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา แล้วเขาก็ไม่ยอมหยุดพูดหมอก็พยายามขึ้นบันไดนะคะเพราะหมอมาสายแล้วนะคะ ขึ้นบันไดไปน้องก็คุณหมอคะมันมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตหมอหมอก็เอ๊ะ คือในใจเนี่ยนะคะรู้ว่าน้องเขาอยากจะเล่ามาก แต่ตัวหมอหมอกลัวหมอจะมาบรรยายไม่ทันที่ห้องดาวดวงใหม่นะคะ แล้วหมอก็จำน้องเขาไม่ได้ค่ะนะคะจนเขามานั่งแปะลงปุ๊บเนี่ยหมอก็หันมานั่งมองหน้าน้อง แล้วคุณเอกมลก็เลยเอารูปมาให้หมอดูนะคะ หมอถึงนึกได้ว่าเธอคนนี้คือคนที่ครั้งหนึ่งมาโรงแรมอินทราบ่อยๆ แล้วหมอก็จำเธอได้ แต่ตอนที่หมอรู้จักเธอไม่ใช่โฉมนี้นะคะ ไม่ใช่โฉมนี้จริงๆค่ะก็เลยอยากให้ดูนะคะว่า
ครับ ตอนนี้ที่เราขึ้นมาข้างบนเราขึ้น
ค่ะ
before and after ก็คือก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคุณทรายนะครับตอนก่อนหน้านี้
ค่ะ
เธอเป็นใครไม่น่าเชื่อท่านอาจจะจำเธอได้ในรูปที่ผมกำลังจะให้ดูครับ
หมอจำเธอได้นะคะ แล้วเธอก็ชอบแต่งตัวแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็มาสวัสดีนะคะ ทำผมอย่างเงี้ย ใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ย แล้วก็ใส่กระโปรงค่อนข้างยาวเนาะใช่ปะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมาก เธอจะหน้ายิ้มแบบเนี้ย พอคุณเอกมล present ภาพนี้หมอดูปุ๊บ อ้าวตายแล้วตั้งแต่น้องขึ้นบันไดมาถ้ารู้ว่าน้องคือคนนี้เนี่ยนะ หมอคงจะรู้สึกตกใจมากกว่านี้ แล้วรู้สึกประหลาดใจมากกว่านี้นะคะ น้องเนี่ยมาที่โรงแรมอินทราตอนนั้นหลายปีนานแล้วเนาะ
นานค่ะ
ค่อนข้างบ่อย แต่รอยยิ้มนี้เป็นรอยยิ้มที่หมอไม่เคยลืมค่ะนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยรอยยิ้มนี้ได้เปลี่ยนไปนะคะ อยู่บนใบหน้าและเรือนร่างที่สวยขึ้นอย่างมหาศาลจริงๆนะคะ หมอคุยกับคุณทราย คุณทรายก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนี้เล่าให้เรากับอาจารย์หมอกับอาจารย์เอดฟังว่าแต่ก่อนนี้เมื่อมีรูปร่างแบบนี้ เมื่อมีรูปร่างแบบนี้เนี่ย ในใจความขมขื่นในใจความเจ็บปวดในใจและความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายอย่าง จนกระทั่งวันนี้เธอคือสาวสวยนะคะ ที่อาจารย์เอดจะให้ดูรูปถัดไปนะคะแล้วก็เป็นสาวสวยที่ท่านเห็นบนเวทีนี้เองค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ นี่คือรูปของน้องนะคะที่ถ่ายภายในศูนย์ปรบมือให้คุณทรายด้วยนะคะ
อ่าครับ
ประโยคนึงนะคะที่คุณทรายพูดให้หมอฟังก็คือเมื่อรูปร่างเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนและสิ่งดีๆเข้ามามากมายในชีวิตเมื่อรูปร่างเปลี่ยนนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของเสวนาวันนี้ค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าเรื่องรูปร่างเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนเรียกว่าถอดใจ ถอดใจหมายความว่า อุ้ยไม่สนใจแล้วแหละ มาขนาดนี้ คำ คำพูดที่คนที่ถอดใจมักจะพูดบ่อยๆนะคุณทราย คงลดไม่ลงแล้วล่ะ อุ้ยขนาดนี้แล้วลดยาก ฉันทำใจแล้วล่ะ คงไม่มีอะไรช่วยฉันได้ ต้องถามว่าในช่วงที่คุณทรายมีน้ำหนักตัวขนาดนั้น ผมทราบว่าในใจคุณทรายเนี่ยก็มีความวิตกกังวล แล้วก็ในชีวิตแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยแอบรู้สึกน้อยใจ แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจในหลาย ๆ เรื่อง อยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเรามีน้ำหนักตัวที่เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับส่วนสูงอะคือตัวตัวใหญ่ไปทางอ้วนเนี่ยนานอยู่กี่ปีฮะ
โอ้ จริง ๆ แล้วค่ะ ทรายไม่เคยผอมเลยในชีวิตอะค่ะ ตั้งแต่เกิดมาด้วยครอบครัวที่เป็นครอบครัวคนจีนน่ะค่ะ
อืม ครับ
ก็จะสอนให้ทานข้าวให้หมดจาน โดยที่คนตักไม่ได้ถามทรายเลยว่า ทรายอยากจะกินจน
<laughs>
ขนาดนั้นไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีรูปร่างที่อวบ อ้วน ท้วม จะวนอยู่แค่เนี้ยค่ะ
ครับ
ไม่อวบก็อ้วนไม่อ้วนก็ท้วมไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยมีรูปร่างที่เรียกว่านาฬิกาทราย หรือว่าอะไรเลย จะเป็นแตงโม จะเป็นอย่างงั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าอย่างช่วงที่ เจ็ดสิบสอง โลนี่ต้องบอกก่อนเลยว่า โยโย่จากอาหาร เอ่อ จาก จากยาลดน้ำหนักในคลินิกหมอนะคะ อันนี้บอกก่อนเลยนะคะ
อืม
โยโย่น่ากลัวมากค่ะ
แปลว่าตอนน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเราแสวงหาวิธีการลดน้ำหนักด้วยการกินยาลดความอ้วนตามคลินิก
ทุกทุกอย่างค่ะ ทุกรูปแบบค่ะ ตั้งแต่อดเองเอ่อ
ครับ
ลองเปลี่ยนอาหารที่ทาน
ครับ
ลองไปออกกำลังกาย ซึ่งก็แพ้ไปอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ไป ห จนสุดท้ายไปหาหมอ ซึ่งตอนนั้นคือแอบคุยกับคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็คือไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้สักเท่าไร แม่รู้แต่ว่าอยากให้ลูกผอมสวยเหมือนคนอื่นเขา ตอนนั้นช่วงวัยรุ่นค่ะ ม.ปลาย ก็คุณแม่ตัดสินใจพานั่งรถไกลมากค่ะ บ้านอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ นั่งรถไปถึงอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ เพื่อที่จะไปหาหมอที่เขาว่ากันว่าเก่งมากค่ะ เอายามากิน กินไปลดได้ เจ็ดแปด โล คุณพ่อก็เริ่มเอะใจกับอาการที่เป็นอยู่ ก็เลย คือ คือทานอะไรไม่ได้เลย
เป็นยังไงคะ
มันเวียนหัว แล้วก็มึน ๆ งง ๆ จะสติสตังค์เหมือนไม่ค่อยอยู่กับตัว แล้วก็ตอบคำถามช้า อะไรแบบเนี้ยนะคะ จนสุดท้ายที่คุณพ่อเอะใจแล้วคือทรายทานอะไรไม่ได้เลย คลื่นไส้ แล้วก็จะอาเจียนตลอดเวลาทั้งวันเลย คุณพ่อก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าเราน้ำหนักลดลงมาด้วย แล้วเป็นสภาพนี้ด้วย แล้วก็น่าจะโทรม ๆ นิดหนึ่งอะค่ะ คุณพ่อตกใจมาก เครียดเลย ทิ้งยาทั้งหมด แล้วก็กระเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
พูดง่ายๆสั่งเราว่าให้หยุดกินยาเพราะดูอาการท่าทางจะมันกดประสาทหรือออกฤทธิ์ทางประสาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลดไป เจ็ดแปด โลแต่พอหยุดยาลดความอ้วนไปปั๊บกระเด้งขึ้นมา
มันแถมค่ะ
แถม
จากตอนแรกอะค่ะ หกสิบเอ็ด โล ลดไปได้ เจ็ดแปด โล เหลือ ห้าสิบ ต้น ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันกระเด้งพุ่งแบบภายในไม่กี่เดือนน่ะค่ะก็เป็นเจ็ดสิบสอง
ครับ
โล แต่คราวเนี้ยมันไม่เห็นจะดิ่งลงเลยอะค่ะ คือมัน เจ็ดสิบสอง แล้วมันเป็นหลายปีอะค่ะ
เรามีน้ำหนักอยู่ประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เนี่ย
ค่ะ
พยายามอยู่หลายวิธีการในที่สุดก็ไม่ลง
อืม
อยู่ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง นี่อยู่กี่ปีฮะ
นานมากค่ะ เกิน ห้า ปีอะค่ะ
เกินห้าปี
แล้วก็จะบอกว่ามันลดยากกว่าเดิมแล้วอะค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนที่ หกสิบ กว่าโลเนี่ย ก่อนหน้านั้นคือเคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนมาก่อน
ครับ
มันก็พอมีกล้ามเนื้ออยู่บ้างอะค่ะ แต่ว่าพอตอนนั้น
ครับ
คือตอนที่มันจับไปตรงไหนก็มีแต่ไขมันแล้ว แล้วก็แค่จะ จะพูดยังไงดีอะคะ แค่นั่งอยู่อะค่ะ ดู ดูทีวีอะค่ะ ยังเหนื่อยเลยอะค่ะ
อืม
แล้วคาดหวังว่า คือจะให้ไปเดินหรือไปวิ่ง เป็นไปไม่ได้อะค่ะ
ที่หมอจำได้นะคุณทราย คุณทรายอยู่ในสายงานที่มีคนสวยเยอะด้วยล่ะ ตอนที่มา Giffarine ตรงนี้นะคะ แต่ว่าอายุก็ไม่เยอะด้วยนะคุณทราย หมอดูแล้วนะคะ แต่น้องแต่งตัวแบบนี้เนี่ย ตอนนั้นน่ะเหมือนเหมือนกับหมดอะไรตายอยากกับความงามแล้วหรือไง
มันหาไม่ได้อะค่ะ
เออ เพราะเขาแต่งตัวไม่สมอายุอะนะคะ คืออยากจะคงอยากจะพลางรูปร่างหรือยังไงนะคะ
คือมันหาใส่ไม่ได้ค่ะคุณหมอ
แล้ว แล้วเผอิญเผอิญทีมงานเขาเนี่ยเป็นสาวสวยหุ่นเพรียวกันหลายคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนั้นรู้สึกยังไงอะ
คือทำใจค่ะ รู้สึกว่ายังไงก็คงได้แค่นี้ อยากสวยเพิ่มขึ้นอย่างมากก็แต่งหน้าทำผมค่ะ แล้วก็ชุด คือเริ่มไม่เลือกแล้วอะค่ะว่าจะใส่อะไร เอาแค่ใส่ได้ก็พอแล้วค่ะ
เน้นผ้ายืดๆเอวยาง
ค่ะ เน้นชุด ชุดแสกที่จะดูเหมือนชุดคลุมท้อง
ๆ ครับ
ค่ะ
แล้ว แล้วบอกว่าในที่สุดเนี่ย แม้ว่าเราไม่ได้ยินหรืออาจจะได้ยินมาบ้าง ก็มีคำพูดจากคนรอบ ๆ ข้างที่มาสะกิดหัวใจ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า <tsk> เรารู้สึกชีวิตของเรามันดูแย่จังเลย ทั้ง ๆ ที่เราก็แค่เป็นคนมีน้ำหนักเกินน่ะ
ใช่ค่ะ
เขามีเราไปได้ยินอะไรมา หรือมีใครมาพูดอะไรให้เรารู้สึกไม่สบายใจ
มัน มันเป็น เขาเรียกคำพูดที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันมากกว่าค่ะ
ครับ
เช่น ฉายาเนี่ยเวลาเพื่อนเรียกมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไรอะค่ะ
เคยถูกเพื่อนเรียกว่าอะไรครับ?
ไอ้อูไอ้ ไอ้อ้วน คือสนิทกันมาก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ไอ้อ้วน
ครับ
ค่ะ หรือไม่ก็แบบกลายเป็นเจ๊ไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ทำไมเขาเรียกคนอื่นว่าพี่กันหมดเลย
อืม
ทำไมฉันกลายเป็นเจ๊ไปแล้ว ฉันไม่ได้เก็บค่าแชร์ใคร อะไรอย่างงี้นะคะ
<chuckles>
<chuckles> แล้วก็ ค่ะ แล้วก็เป็นคำพูดที่แทรกมา เช่น เอ่อ เราไปนั่งรถยนต์คนอื่น ใช่ไหมคะ แล้วมันจะมีเหตุการณ์นี้แหละ วัยรุ่นนั่งไปด้วยกัน อ่า ที่นั่งไม่พอ ต้องมีคนนั่งซ้อนตักแล้วล่ะ
อืม
ทีนี้มันก็เงียบกริบกันหมดเลยอะค่ะ บรรยากาศ เราก็ต้องบอกว่า อา น้องมานั่งตักพี่ก็ได้ คุณน้า คุณป้า คุณอา มานั่งตักหนูก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
ไม่มีใครให้หนูไปนั่งตัก
คือ คือก็เคยขออะค่ะ เป็นฝ่ายนั่งได้ไหม ทุกคนก็กลัวขาหักกันหมด ก็เลยไม่สามารถนั่งตักใครได้นะคะ
มี มีบางครั้งไหมครับที่เราไป อันนี้ผมถาม ไปกับคนรุ่นเดียวกัน แล้วเขามีความรู้สึกว่าเรากับคนที่เราไปด้วยจริง ๆ เป็นเพื่อนกัน แต่เขาไม่คิดว่าเรากับคนนั้นจะเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
เขาจะคิดว่าเป็นพี่สาว เป็นน้าสาว เป็นป้าบ้างก็มีอะนะคะ
ครับ เขาทักแบบนั้นเลย
ค่ะ คือเขาไหว้เลยอะค่ะ คือ
ไปกับเพื่อน
ยังไงนะ เอาใหม่สิ
กับเพื่อนเขาแบบอาจจะตบไหล่ทักทายปกติ แต่พอเจอเห็นหน้าเราปุ๊บ เขาตกใจ เขารีบยกมือไหว้เลย คงคิดเป็นญาติผู้ใหญ่อะค่ะ
ว่าต้องใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหม
<chuckles>
เออ ก็ ก็คือมีชุดหลายแบบ แต่ว่าคือขนาดบางชุดอะค่ะ คือรู้จักรุ่งทิวาไหมคะ ขอพาดพิงนิดหนึ่ง
อ่า คุณลุงที่ว่าเป็นสมาชิกเรา
ชุดเธออะค่ะ แบบเดียวกันน่ะค่ะ แต่ทำไมดิฉันใส่แล้ว
ไม่เหมือนเธอ
ไม่เหมือนเธอค่ะ ไม่รอดค่ะ
ครับ
คุณคุณลุงที่วาเป็นพาราไดซ์สาวสวยของเราหุ่นเพรียว
ครับ ทีนี้ตอน ตอนช่วงนั้นเมื่อกี้บอกว่าก็ทำใจแล้วล่ะ คงจะต้องใส่ชุดแบบนี้ แล้วลึกๆเนี่ยมีความหวังไหมว่าเราอยากจะกลับมาหุ่นดี หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงปฏิวัติรูปร่างตัวเองใหม่ มีความหวังบ้างไหมฮะ
คือด้วยความที่ไม่เคยผอมเลยอะค่ะ
ครับ
ก็คิดว่า เฮ้ย มัน มันก็คงไม่ผอมแล้วล่ะ
คือทำใจกับน้ำหนัก เจ็ดสิบ ประมาณนี้
บวกกับอายุด้วยค่ะคือรู้สึกว่าอายุ
ครับ
สามสิบ แล้ว
อืม
มัน โอ้โฮ ตอนเรา ยี่สิบ กว่าเรายังลดไม่ได้เลย เรา สามสิบ เราจะลดได้ยังไง
เรียกว่ายกธงขาว
ใช่ค่ะ ทำใจแล้ว
ดูเหมือนทำใจถามจริงๆ อันนี้เราคุยกัน แต่เบื้องลึกจริงๆ รู้สึกเศร้าไหม กับการเกิดมาแล้วมีเพื่อนบอกว่าเรียกเราว่าอ้วน อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดีนะหรือมีคนคิดว่าเราอายุมากกว่า
หรือมีคนคิดว่าเราอายุมากกว่าเพื่อนๆ
คือต้องบอกเลยว่า มันเป็นเหมือน เหมือนจะดูดีอะค่ะ คือทำใจไว้ตั้งแต่ต้น เป็นคนปลงตกกับทุกอย่าง อาศัยอยู่อย่างเดียว คือตอนนั้นคิดได้อยู่อย่างเดียวว่า เราต้องทำตัวให้เป็นคนดีที่สุด เพราะว่ารูปลักษณ์มันไปไม่รอดแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็ต้องนิสัยดีไว้ก่อน เพราะว่าถ้านิสัยเสียปุ๊บเนี่ย
<chuckles>
เป็นยัยอ้วนขี้เหร่แล้วแบบยังนิสัยแย่อีกเนี่ย คงจะไม่มีใครเอาแล้วอะค่ะ
ครับ
โอ้ยน้องคิดบวกมากเลยนะคะ
ครับ แต่อยากจะเรียนท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับ การที่เราพูดคุยกันเรื่องนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งถ้าได้ยินประโยคเมื่อสักครู่เขาบอกว่าแค่นั่งดูทีวีก็ยังเหนื่อยแล้ว เพราะว่าคนเราพอมีน้ำหนักตัวเกินมากๆเนี่ยมักจะตามมาด้วยโรค โรคตัวหรืออาการป่วยอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะฉะนั้นที่เรามาพูดคุยกันคงไม่ได้หมายถึงการให้พวกเราลุกขึ้นมาสวยขึ้นอย่างเดียว แต่มันหมายถึงสุขภาพสุขภาพด้วยนะครับ
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็นคนคนเดียวกัน รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไป สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆครับ และสิ่งดีๆก็เข้ามาหาเธอ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ